วันนี้นะครับตู้เย็น ฮิตาชินะครับ ปี57นะครับปี57ท่อรั่ว นะครับ ท่อรั่ว เป็นเพราะว่า มันจุ่มอยู่ในถาดระบายน้ำทิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะซ่อมนะครับ ตอนนี้เราเจออาการแล้วคือท่อรั่วนะครับ ตอนนี้เราล้างระบบนะครับ ก็บอกนะครับ น้ำยาล้างระบบนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ3รอบ4รอบนะครับ ตอนนี้น้ำก็ใสแล้ว น้ำที่ออกมาจะใสนะครับ ดูจากรอยนะครับ สกปรกมาก เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเชื่อมปิดเลย ล้างระบบเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรา เชื่อมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการแวคคัมนะครับ ล้างระบบนานมากนะครับเครื่องนี้ ตอนนี้เราทำการแวคคัมอยู่นะครับ หลังจากที่ไล่ระบบล้างระบบ ตอนนี้เราก็แวคคัมมาเพียงพอแล้วนะครับ เราก็จะเป็นการเติมน้ำยานะครับ
105
เท่าไหร่นะ
105 105
105เปิดเลย105 กรัมนะครับ มันจะไม่ได้นะเพราะเราตั้งถังนะครับเราไม่ได้คว่ำถัง นะครับมันก็จะมาสิ้นสุดประมาณสัก70 ปอนด์80 ปอนด์นะครับ แล้วก็มันจะเข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราก็ต้องใช้การ เดินเครื่องช่วยนะครับเราก็ต้องเปิดเครื่องช่วย ให้มันดูดเข้าไป ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ เดินเครื่อง
ตอนนี้ไม่มีแดดเลยค่ะฟ้ามืดนะคะแล้วก็พายุเข้านะคะฝน
การเติมน้ำยาตู้เย็นที่ถูกต้องนะครับ เราต้องชั่งน้ำหนักกลับเข้าไปนะครับ
พอแดดไม่มีเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ ตู้เย็น รถยนต์นะครับ การเติมน้ำยา ที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดก็คือการ ชั่งน้ำหนักนะครับ พอเครื่องเดินนะครับพอเครื่องเดินเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ชาร์จเพิ่มเข้าไป นะครับ108นี่ที่หน่อยๆนะครับ แล้วก็ ปิดได้เลย เก็บกิโลได้เลยเรียบร้อย ก็เดินเครื่องได้เลยนะครับ เดินเครื่องไว้เลยนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะ แสดงเกจที่ 10 มาเมื่อกี้18 17 16 15 แล้วก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ11 ปอนด์ละ 12 ปอนด์นะครับ แล้วก็จะไม่นิ่งที่ประมาณ11 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไม่นิ่งที่10 ปอนด์มาตรฐาน ก็ซ่อมหน้างานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับ น้ำยาที่ใช้ก็เป็นของ DBB นะครับ 134A นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ Hitachi นะครับ 134A ติดต่อช่างบอสนะครับในการซ่อมตู้เย็นนะครับ 0874944046 นะครับ สวัสดีครับ